สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจ๊ก็จะมาทำ vlog เรียนหนังสือนะครับเป็นเรียนออนไลน์เนาะเดี๋ยวเราทุกคนมาดูนะครับว่าเจมทำยังไงบ้างนะครับกับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคาบแรกที่เจต้องเรียนก็คือภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างๆนี่ English แย่ นี่เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับทุกคน ลืมบอกช่องตัวเอง อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่องเจมส์นาย Channel แล้วเลยนะครับอยู่ในรายการกักตัวเดอะซีรีส์ซีซั่น2
กักตัวเดอะซีรีส์กักตัวเดอะซีรีส์
โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นกักตัวเดอะซีรีส์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเนื้อหาวันนี้ในการเรียนออนไลน์ของเจมส์นะครับ มันจะสนุกขนาดไหนครับกับกักตัวเดอะซีรีส์ซีซั่น2 EP 3 ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนอ่ะตอนนี้นะครับเราก็จะมาใส่น้ำแข็งนะครับ นี่ตู้เย็นนะครับ นี่ วันนี้นะครับเราก็จะ มาทำ vlog หนึ่งวันกับการเรียนออนไลน์ครึ่งวันนะครับ ในการเรียนออนไลน์ครึ่งวัน <laughs> แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวจะขอเอาน้ำเปล่าก่อน นี่เราต้องมีน้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เจมเรียน เดี๋ยวคาบแรก คือตอนนี้นะครับเจมถ่ายครึ่งวันเนาะ ก็จะเป็นคาบภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเจมเรียนยังไงเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเจก็เริ่มเรียนแล้วเนาะ เมื่อกี้นะครับที่เจมไปตักน้ำเนาะ ไปเอาน้ำก่อนนะครับ จะได้ นี่ เดี๋ยวเราไปเรียนก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเจะก็จะมาทำการบ้านกันเนาะในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะครับ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเร่ง speed หนึ่งสองสาม cut โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับจะก็ทำงานส่งครูเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ก็ตอนนี้นะครับจะก็ทำเรียนเสร็จแล้วฮะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จโอเคล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นอะไรเนี่ย คือเรียนยังไม่จบนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ อีกประมาณ3วิชา ครับเหลือ3วิชาแล้วเดี๋ยวก็ เสร็จแล้ว คือตอนนี้มันเป็นเรียนครึ่งวันทุกคน มันอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับจะก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอข้าว ข้าวยังไม่มาเลยทุกคน เดี๋ยวเลยรอตอนกินข้าวนะครับเฮ้ย โอเคนะครับ ขอไปสั่งข้าวก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน เย้ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ คือวันนี้นะครับ เป็นรายการกักตัวเดอะซีรีส์นะครับ หลังจากที่เจมเรียนคาบหนึ่งเสร็จแล้วเนาะ เจก็จะสั่งข้าวกินแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นตอนเที่ยงแล้วเนาะ เจยังไม่ได้สั่งข้าวเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสั่งข้าวนะครับ ใช่ เดี๋ยวเจจะสั่งข้าว เดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะครับ เจก็กำลังจะสั่งข้าวนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เจก็สั่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คือวันนี้นะ เจก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคาบหนึ่ง ก็คือกด เฮ้ย เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่า คือเวลาที่เราไปประชุมเล่นกันเนาะ เจก็จะเข้าใน Google Meet ครับ แล้วก็มีโค้ดพิเศษนะ แต่อย่ามานะครับทุกคน อย่ามานะ ใครรู้แล้วก็อย่ามานะ นี่ 1 2 3นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอะตอม เราถ่ายคลิปอยู่ ทุกคนครับ นี่คือเพื่อนของเจมเองนะครับ สวัสดีอะตอม เรากำลังถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้นะครับ เจก็อยู่ในช่วงระหว่างเบรกนะครับ เป็นเบรกประมาณกี่นาทีนะ ฮัลโหล กี่นาที ฮะ อยู่ <laughs> ไม่มีใครพูดเลยอ่ะ
40 40
เบรก40นาที โห คือเราเบรกเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวบังกล้องเพื่อน หวัดดี อยากออกคลิปเปล่า นี่ ช่องเจมส์ Channel <laughs> นี่นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะมาทำ vlog ให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ คือที่เจมบอกว่าจะเรียนครึ่งวันน่ะ เจยังอธิบายไม่จบ <laughs> ขอปิดไมค์เพื่อนก่อน โอเคครับทุกคน ก็คือที่เจมบอกว่าเจมเรียนครึ่งวันนะครับ ก็คือเจมจะเรียนตั้งแต่เที่ยงนะครับ ตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะครับทุกคน ที่เจมสั่งข้าวไปเมื่อกี้เนาะ ก็เที่ยงแล้วนะครับ ก็เลย สั่งข้าว แล้วก็เมื่อกี้นะครับที่เจมไปเอาน้ำเนาะ เย็น เย็นเสียวฟันเลยครับทุกคน อ่ะ เนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตารางคร่าวๆนะครับ ก็ครึ่งวันเนาะครับ นี่ครึ่งวันนะ ก็ครึ่งวันใช่ วันนี้ก็เรียนครึ่งวันนะครับ ก็คือที่เจมบอกว่าจะเรียนครึ่งวันก็คือเจมถ่ายนั่นแหละครึ่งวัน ก็วันนี้มีคอนเทนต์อะไรอีก เดี๋ยวเราก็จะดูเจมเรียนไปเรื่อยๆเลยเนาะใช่ เดี๋ยวเจมจะให้ทุกคนนะครับ ดูเจมเรียนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> นะครับ ในช่องเจมนัน Channel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกักตัวเดอะซีรีส์โอเคนะครับ ทุกคน ไปก่อน เดี๋ยวเข้ามา <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอกันเข้ามากันเนาะทุกคน บ๊ายบายวู้ครับทุกคนวันนี้นะครับ เจมก็ได้เอาสั่งบอนชอนนะครับ นี่วันนี้มันกินบอนชอน นี่อันนี้เป็นถ้วยนะครับถ้วยชาม เดี๋ยวเจขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูดิ ข้าวเพิ่งมาบอนชอนนะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปบายครับเหลืออีก2คาบนะครับ ที่เรายังไม่เรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเลยคาบต่อไปก็เป็นอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ใช้เล่มนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเจมเรียนก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเจมเรียนเลยนะครับ1 2 3คัด
So very strange. Let me check my one just to be sure. I feel like my one says something different.
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังกินข้าว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่ได้จะไปไหนครับทุกคนเดี๋ยวรออีกคาบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะก็เหมือนเดิมเนาะคาบต่อไป เดี๋ยวเจ๊ก็ที่ทุกคนเห็นเจมอัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีเล่าตอนจบนะครับ ว่าเป็นยังไงวันนี้เรียนยังไงมันถึง คืออันนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ทำ vlog ครั้งแรกนะครับ ก็จะมัวๆซั่วๆนิดนึง <laughs> ก็ให้อภัยเจมด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนคาบต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่กินข้าวเลยครับทุกคน หลังจากเรียนEnglish เสร็จนะครับ เดี๋ยวคาบต่อไปก็จะเป็นจีนนะครับคาบสุดท้าย เดี๋ยวจะเล่าว่า อันเนี้ยก็เหมือน back to school ครับทุกคน เดี๋ยวตอนจบเนี่ย เจนจะเล่าว่าวันเนี้ยมีอะไรบ้างดอดๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคาบต่อไปกันเลยครับ1 2 3 คัดเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเจ๊ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เจ๊ก็กำลังจะไปเรียนจีนนะครับอ่ะคือคาบสุดท้ายของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนจีนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเจจะเปิดไมค์จะพูดอะไรของเจมนะ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ1 2 3คัด โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับคือก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยละเอียดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อ่ะทุกคนครับ คือมันอาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะครับ ในคลิปนี้ก็ตั้งใจทำ เป็น vlog นะครับ การเรียนออนไลน์นะครับ ก็ถือว่ายาวนิดนึงเนาะเดี๋ยวเจอก็ต้องไปตัดส่วนเกินออกนะครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นส่วนหนึ่งในฉากบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้ครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับจะมาสรุป back to school นะครับ ก็คือการเปิดเรียนเนี่ยนะครับ ต้องเรียนออนไลน์นะครับ ไปถึงประมาณเดือนน่าจะปีหน้า <laughs> น่าจะจบการศึกษาเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีวัคซีนนะครับก็ใช้ชีวิตแบบออนไลน์นะครับอยากเล่นกับเพื่อนก็ต้องเล่นออนไลน์ปกตินะครับจะเขาเรียกชวนเพื่อนไปเล่นใช่ไหมที่แบบเมกาพลาซ่าเวสเกตอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ <laughs> เดี๋ยวนะก่อน โอเค นั่นแหละครับทุกคนก็คือ back to school วันนี้เนี่ย มันจะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ การกลับมาเรียน อุ้ยมด การกลับมาเรียนดีกว่านะครับแล้วก็ back to school นั่นแหละครับ ทุกคนก็เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันอาจจะไม่ละเอียดบ้างนะครับ ก็คือเจมเรียนนี่ก็คือมันเรียนแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน คือวันนี้เรียน math นะครับ แล้วก็ที่ทุกคนไม่ได้เห็นเจมเรียน math เพราะว่าเจมคือตอนนี้เจมเรียนครึ่งวันนะครับ ที่เจมถ่ายนะครับ ก็อาจจะไม่เต็มบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้แบบเป็นแบบคนอื่นเขาจะเรียกว่าอะไร1วันกับ study from home ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คลิปก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย